สวัสดีครับแม้ว่าประเทศไทยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแต่คุณอาจจะไม่รู้ว่ามีประเทศใดที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยที่น้อยที่สุดและมันก็เป็นความลับของนักเดินทางไม่น้อยเช่นกันทั้งนี้ก็มีประเทศที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยน้อยที่สุดก็เป็นช่วงข้อมูลของเดือนมกราคมถึงสิงหาคมในปี 2023 นี้ก็มีที่มานะครับว่าเป็นกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเฉพาะประเทศที่มีข้อมูลตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับน้อยที่สุดไล่ไปหามากที่สุดประเทศเกาหลีเหนือก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยจำนวน 4 คนเดือนที่มีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีเหนือมากที่สุดก็คือเดือนสิงหาคมซึ่งมีจำนวน 3 คนแล้วก็เดือนมีนาคมนั้นมี 1 คนส่วนอีก 6 เดือนที่เหลือไม่มีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีเข้ามาอันดับ 2 ประเทศไซปรัสก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทย 1,932 คนในเดือนที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดก็คือเดือนสิงหาคมมีจำนวน 511 คนและน้อยที่สุดก็คือเดือนพฤษภาคมที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา 138 คน 3. ประเทศเลบานอนจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยจากเลบานอนมี 2,171 คนและเข้ามาในเดือนกรกฎาคมมากที่สุดอยู่ที่จำนวน 332 คนและก็น้อยที่สุดในเดือนมกราคมอยู่ที่จำนวน 169 คนเท่านั้นเองไล่ลงมาประเทศอิรักจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยก็มีจำนวนสูงถึง 2,332 คนซึ่งได้เดินทางเข้ามาในเดือนสิงหาคมมากที่สุดถึง 405 คน แล้วก็น้อยที่สุดในการเดินทางในเดือนเมษายนก็มีจำนวน 222 คน ท้ายสุดนี้ประเทศอุรุกวัยก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยจำนวน 2,485 คน ในเดือนที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากที่สุดก็คือเดือนเมษายนมีจำนวน 815 คน น้อยที่สุดในเดือนสิงหาคมจำนวนทั้งหมด 48 คน อุรุกวัยก็เป็นประเทศนอกทวีปเอเชียที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยน้อยที่สุดในปี 2023 นี้